สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้นะครับจะมานะครับ นำเสนอรถครอบครัวนะครับรถครอบครัว ราคาประหยัดนะครับมาตรฐานปลอดภัยไปได้ทุกที่นะครับ ในงบประมาณ 200,000 กว่าบาทนะ 200,000 เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างคันนี้ข้างหลังผมเลยนะครับตัวนี้คือ TOYOTA PRADO 95 นะครับ VZJ95 นะครับเครื่องยนต์นะครับเบนซิน 3,400 cc V6 นะครับตัวนี้ต้องบอกว่านะครับเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ปกติเองใช้เครื่องบริโภคเบนซินนะครับเบนซินแก๊สโซฮอล์95 ลิตรหนึ่งประมาณ 17-18 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้2ระบบคือใช้แก๊ส LPG ได้ด้วย นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ากินน้ำมันเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณ โดยคร่าวๆนะอยู่ที่คันเร่งของคนขับอยู่ที่เท้าพูดง่ายๆนะครับอยู่ประมาณ6กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ6 2 6 2 6 6 38กิโลละ2บาทกว่านะครับถ้าเราขับประหยัดก็อาจกิโลละ2บาทแต่ถ้าติดแก๊สไปก็ประหยัดไปกว่าครึ่งหนึ่งนะครับก็ตกประมาณกิโลละ1บาทเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้ราคาน้ำมันถูกนะฮะแก๊สด้วยก็ถือว่า save มากในงบ 200,000 กว่าบาทผมถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าไปได้ทุกที่และคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะฮะ body โครงสร้างสวยเดิมทั้งคันมีเก็บสีฝากระโปรงมาบ้างด้านนอกนะแต่ภายในถือว่าตะเข็บทุกอย่างเดิมหมดเลยสวยมากๆคันนี้ยางปี 2017 เพิ่งเปลี่ยนมานะครับติดแก๊สหัวฉีดใช้ได้ไปได้ทุกที่ปกติตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับปกติจะเป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้าคันนี้หุ้มเบาะหนังแท้มาแล้วนะครับเบาะแถว3ไม่มีเพราะว่าใส่เป็นถังแก๊สแคปซูลข้างหลังนะครับปกติคันนี้นะครับมาดูเลยนะฮะในช่วง ลดราคาฝ่าโควิดแล้วกันนะ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นช่วงลดราคาฝ่าโควิดปกติขายอยู่ที่ 359,000 สำหรับลูกค้าที่ติดตามนะครับที่ดูเพจอยู่ไหนหมาขออนุญาตดูในโทรศัพท์ให้แชร์นะขอดูนะผู้จัดการต่อของเรานะครับมาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวนะครับขอทักหลายๆท่านก่อนสวัสดีพี่จุนนะครับจากโคราชเป็นยังไงบ้างครับพี่จุลศักดิ์นะครับขอช่วยกลางพี่จุนของเราเองนะครับจากโคราชนะครับสบายดีหรือเปล่าทางโคราชวันนี้ต้องบอกว่าอุบลราชธานีมีข่าวดีนะครับมีข่าวดียังไงนะครับผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อโควิด15คนนะครับ วันนี้หายไปแล้วนะครับ12เหลืออยู่3คนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับถ้า3คนนี้หายปกติครบ14วันแล้ว ตรวจแล้วไม่เจอเชื้อพูดง่ายๆนะครับก็จะสามารถกลับได้อุบลราชธานีก็จะเหลือผู้ติดเชื้ออยู่ศูนย์นะฮะเพราะนั่นเองก็ถือว่าไม่มีคนติดเชื้อในจังหวัดอุบลราชธานีต้องวันนี้มีข่าวดีนะครับอยากให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับอากาศร้อนๆนะครับไอโควิดไม่ค่อยชอบนะไวรัสโคโรนานะครับไม่ชอบอากาศร้อนนะครับก็ถือว่าวันนี้ โชคดีที่อากาศร้อนนะครับสวัสดี ท่านรองปั๊บนะครับรองสันติภาพนะครับตอนนี้ทำเครื่องซักผ้านะครับเครื่องซักผ้ากำลัง in trend เลยเข้าคิวซักนะครับตอนนี้ขายดีมากนะครับลูกค้าต้องการใช้บริการมากนะครับน้าหนุ่มนะครับน้าหนุ่มปฏิพัฒน์ออโต้นะครับจากมีนบุรีนะครับเมื่อคืนนี้เพิ่งคุยกันนะครับ มาดูนะครับน้าหนุ่มก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบออฟโรดนะเดี๋ยวน้าหนุ่มเห็นแล้วจะตกใจว่าวันนี้ผมจะขายราคาเท่าไหร่นะครับพราโด้95นะฮะ VZJ 95 เป็นรถที่แข็งแรงนะครับสมบุกสมบันไปได้ทุกที่นะครับพูดง่ายๆว่ารุ่นนี้ก็เป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับจากญี่ปุ่นนะครับเป็นตัวท็อปที่ออปชั่นเหนือกว่า อะไรสปอร์ตไรเดอร์ในสมัยนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องประสิทธิภาพเรื่องสมรรถนะนี่หายห่วงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสมบูรณ์ไปได้ทุกที่ขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ สวัสดีทุกท่านกันนะครับขอสวัสดีก่อนนะครับผมจะสวัสดีทุกท่านนิดนึงนะครับเพื่ออยากให้มาดูราคาว่าผมจะขายเท่าไหร่นะครับ ณัฐศักดิ์มานะวิสุทธ์นะครับเพิ่งไปถอยรถเบนซ์มานะครับ จากสกลนครนะครับพี่อีทคนเมืองกรุ๊ปนะครับรถคุณภาพราคาถูกใจขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ ลูกค้าแฟนคลับนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์คุณน้องนะครับจิรพรน้องนะครับกรุงศรีออโต้นะครับให้บริการนะครับทุกๆวันนะครับแม้แต่ช่วงโควิดนะครับก็พร้อมจะให้บริการนะครับเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านได้ส่งรถถึงที่บ้านได้ปลอดภัยผ่านการฆ่าเชื้อทุกคันที่นี่นะครับลาเชนออโต้คาร์นะครับน้องชายผมเองนะครับลาเชนนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่านะครับ เจอปัญหาด้วยกันทุกคนนะครับก็ถือว่าเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับลดราคาฝ่าโควิดนะครับโควิด -19 นะครับ โอเคมาเรื่องสำคัญและจุดไฮไลท์เลยนะครับรถสวยเดิมเบาะหนังแท้ติดแก๊สใช้ได้2ระบบนะครับยางอย่างดีพร้อมใช้ไปได้ทุกที่ที่คุณไปได้ปกติขายอยู่ที่ 359,000 วันนี้นะครับลดพิเศษนะครับลดไป 100,000 บาทนะครับใครที่ดูนะครับตอบมาจองมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ 259,000 บาทนะครับ259ลดไป 100,000 บาทต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับถูกกว่าสปอร์ตไรเดอร์นะครับรถปี 1997 นะครับบอดี้ตัวถังต้องบอกว่าเดิมทั้งหมดยางใหม่พร้อมใช้แก๊สหัวฉีดนะครับแก๊สหัวฉีดที่เห็นอยู่นี่นะครับใช้ได้2ระบบประหยัดมากขับดีมากต้องบอกอย่างนี้นะครับเจ้าของเก่าคันนี้รักษาดีมากลืมบอกไปอีกนะครับ2รายการนะครับช่วงล่างไอรอนแมนยก2นิ้วนะครับใส่ยาง2 275 75 R16 นะครับแล้วก็ snorkel ของ Iron Man นะครับเพราะอยู่ที่นี่เป็นช็อป Iron Man อุบลราชธานีอยู่แล้วนะครับเรื่องโช้คนะฮะเรื่องช่วงล่างรับประกัน3ปี 60,000 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ว่าช่วงล่างที่นี่นะครับมีปัญหาก็มาเคลมที่นี่ได้เลยนะครับในราคาที่ 259,000 บาทครับถ้าท่านใดทักมาก่อนนะครับสนใจนะครับสอบถามเข้ามาก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะครับน้ำลายกระเด็นในนี้โทรศัพท์มีน้ำลายตัวเองด้วยนะจริงๆต้องใช้แมสนะต้องบอกอีกอย่างนึงครับว่าจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้นะครับ เราอยู่ไกลกันอยู่เกินระยะ2 เมตรไม่เป็นไรต้องบอกว่าอุบลราชธานีนะครับณวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่30 เมษายนต้องใส่แมสนะครับถ้าท่านใดไม่ใส่แมสนะครับมีความผิดตามกฎหมายนะครับแต่ว่า ผมเองนะครับ ต้องขออภัยนะที่ต้องพูดให้ลูกค้าฟังนะก็เลยไม่ได้ใช้แมสนะครับก็ต้องบอกว่านะครับตอนนี้กฎหมายออกมาแล้วนะครับอุบลราชธานีต้องใส่แมสทุกท่านนะครับ จะสังเกตได้ว่าทีมงานเราใส่แมสแพนไปให้ทีมงานดูหน่อยนะครับยกเว้นคนพูดคนเดียวไม่ได้ใส่นะครับ เอาเครื่องนี้ดูไม่ได้งานต่อเอาเครื่องพี่ดีกว่า เขาบ่ให้จับโทรศัพท์กันได้มันสิบ่ให้จับโทรศัพท์กันได้นะต้องปฏิบัติตามกฎเสมือนว่าทุกคนเป็นโควิดเราจะได้ห่างไกลโควิดไปด้วยกันนะครับอ่ะโอเค นะครับ 259,000 บาทนะครับลด 100,000 บาทนะครับมันหมานครับเสียนะครับ เพื่อนรักผมเองนะครับวีรวัฒน์นะครับเป็นในนอกคอนกรีตนะครับเพิ่นเฮ็ดโล่งคอนกรีตนะครับผสมคอนกรีตนะครับช่วงนี้ก็ นะครับ ไม่รู้ว่าธุรกิจอย่างอื่นเป็นยังไงนะครับแต่รถยนต์มือสองก็ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่วันนี้นะครับไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ15 คนอุบลที่ติดนะวันนี้เหลืออยู่โรงพยาบาลอยู่แค่3ถ้า3คนนี้หายก็คือถือว่าอุบลนี่เป็นศูนย์ก็จะปลอดคนติดโควิดนะครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับราชประดิษฐ์ออโต้นะครับถ้ากระบะคอกเนี่ยต้องพี่อุ้ยเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีลูกค้าได้กระบะคอกอยู่ถามพี่อุ้ยไปนะครับรถคุณภาพนะครับราคานะครับย้ำอีกครั้งนะครับราคาปกติขายอยู่ 359,000 ดูไลฟ์สดผมตอนนี้นะครับลด 100,000 บาททักมาก่อนจองมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับลด 100,000 เหลือ 259,000 บาทกับ PRADO VZJ95 ปี 1997 ใช้ 2 ระบบใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95 หรือจะเปลี่ยนเป็นกล่องใช้ E85 ลิตรละ 14 บาทก็ได้นะครับหรือไม่ก็ ใช้เป็นแก๊สนะฮะ LPG ได้ใช้ 2 ระบบประหยัดมากนะครับโอเคนะครับ คลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆนะครับแต่พอดี มีคนดูเยอะนะฮะก็เลยขออนุญาตนะฮะแจ้งอีกครั้งนะครับ PRADO VZJ95 395 ลด 100,000 บาทเหลือ 295 ทักมาได้นะครับทักมาใน inbox นะใครทักก่อนใครจองก่อนนะครับผมให้สิทธิ์คนนั้นนะครับโอ้ยขอบพระคุณครับพี่เต่งครับรอคือเกาเสียหน้านะครับพี่เต่งนี่รวยมากเลยนะฮะซื้อรถเบนซ์ยินดีด้วยนะครับพี่ชายครับนี่เป็นนักแข่งระดับต้นๆของจังหวัดของภาคอีสานก็ได้พี่เต่งอยู่สกลนครนะครับขับรถ open นะพูดง่ายๆผมยังขับรถ ปีกนกวีโก้อยู่เลยคันแข็งอยู่เลยพี่เต่งวิ่ง open ไปแล้วนะครับคิดถึงเหมือนเดิมนะครับพี่เต่งครับนะครับถ้ายังไงนะครับอยากได้ Land Cruiser นะครับ VZJ95 ถูกๆครับพี่เต่งครับคันหนึ่ง 259,000 บาทบอกเพื่อนๆนะครับในภาวะวิกฤตอย่างนี้นะครับโควิดที่กำลังจะผ่านไปนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับบอกเพื่อนๆต่อด้วยใครจองก่อนนะครับใคร คลิกมาก่อนนะครับจองมาในไลน์เลยเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะครับวันนี้นะครับขอสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆเข้ามาเพื่อจะทำโปรโมชั่นให้พี่น้องนะครับทีมงานนะครับแฟนคลับนะครับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้รับทราบความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ